สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ของนานาค่ะ นานามีเลขเด่นเรียงเบอร์ของสิบเซียนมาฝากค่ะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นาด้วยนะคะ มาดูเลข เด่นสิบเซียนกันค่ะ นี่เป็น อันนี้เป็นเลขวงล้อของสิบเซียนนะคะ เอาไปเป็นแนวทาง หยิบจับลอตเตอรี่ เชิญพิสูจน์ สิบเซียนแล้วก็ ขอมาแล้วก็จัดให้นะคะ สิบเซียนนั้นให้ เลขสวยที่สุดมีห้ากับสี่ จัดให้นั้นเด่นที่สุดก็คือห้ากับหนึ่ง โป้ยเซียนห้าสูตรออนไลน์ มีเลขเด่น รางวัลที่หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าสี่ หนึ่งห้าสอง แล้วก็ลาภลอย วงล้อ เด่นที่หนึ่งห้ากับหก เลขกำลังวัน ของแต่ละวันนะคะ แล้วก็ เชียนประชัน งวดวันที่สิบหกมิถุนายนนี้ให้เด่นเลขหนึ่งเลขห้าเลขเก้า สองตัวล่างให้สามห้าหกนะคะ สรุปพิเศษฟันธง คู่กันชัดๆให้ห้ากับสี่ แล้วก็สิบเซียนลิขิต รางวัลที่หนึ่ง ให้เด่น ห้าเออให้เด่นสี่ห้าหนึ่งเด่นสุดก็คือเลขห้านะคะ เลขท้ายสองตัวล่างนั้นให้หกกับสี่ เป็นเลขเด่น จับชุดพิเศษให้ ให้ เลขเด่นรางวัลที่หนึ่งให้สี่ห้าหนึ่ง ล่างให้หกเก้า แล้วก็ หกหนึ่งห้ากับสี่หกนะคะ เด่น วี ไอ พี พรหมลิขิต ให้เลข เด่นรางวัลที่หนึ่งให้ห้าหนึ่งแปด ล่างให้สี่หกนะคะ เลขมนตรา จับคู่เด่นให้สี่คู่ มี อ๋อเลขไม่ใช่เลขมนตราเลขข้างบน เจ้าพ่อพระเพลิงให้เลขเด่นสี่คู่ก็คือ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ห้าสองแล้วก็ห้าสี่นะคะ อันนี้ตรงเลขมนตรา อันนี้ตรงเลขมนตราให้เด่นหนึ่งกับห้างวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนนี้ค่ะ นอกแชมป์ พิชิตโชค ให้เลขหนึ่ง สามกับสี่มานะคะ ปันโชค ปันโชคให้เลขห้ากับเลขสี่นะคะ พิเศษ เก้าพัทยาฟันธงให้ เลขแปดห้าหนึ่งนะคะ เด่นห้าหนึ่ง มั่นใจเต็มร้อย สรุป พิสรุปพิเศษฟันธง วี ไอ พี อ นคร วี ไอ พี อ นครนายก เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งให้แปดห้าสี่ เลขล่างให้ห้าสี่ สรุปพิเศษสิบเซียน หนึ่งห้าสี่หก ห้าสี่หนึ่งสามหก ลิปดา รางวัลที่หนึ่งให้แปดหนึ่งหก สองตัวล่างสี่หกกับสี่เก้า หนุ่มแปดริ้ว ห้าเอ้ยสี่ห้าหนึ่งหกเก้ากับหกสองนะคะ อทานตะวัน ให้เด่น หกห้าหนึ่งล่างหกสามนะคะ คุยเรื่องหวยเถื่อน ให้ สี่หนึ่งห้าล่างหกเก้า แล้วก็ ปฏิทินใบตรวจ เลขมงคลให้ สี่ห้าหนึ่ง แล้วก็เด่นสี่กับหก สรุปเด่นให้รางวัลที่หนึ่งให้ห้ากับหนึ่งนะคะ สองตัวล่างให้หกกับสี่ โอเคค่ะ จบคลิปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ